นะคะ ผัดวุ้นเส้นกุ้งน่ากินไหมเอ่ย กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้แป้นมาทำผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งนะคะ แล้วก็จะมีใส่แครอทนะคะ แล้วก็จะมีใส่ เข่งไฉ่กับ นี่ค่ะ ก็ต้นหอมนะคะ เราทำอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ และเราเตรียมตัวไปผัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แป้นนะคะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำอะไรที่มันง่ายๆอีกแล้วนะคะ คือผัดวุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เปิดไฟ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันนะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อน ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่กระเทียมเลยค่ะ กระเทียม เราทำง่ายๆ กินง่ายๆนะคะ ช่องของเรานี่ ทั้งกินทั้งเที่ยว นะคะ ทั้งกินทั้งเที่ยว <laughs> ทำอาหารง่ายๆค่ะ เพราะว่าบางคนเขา ทำกับข้าวไม่เป็น เหมือน เหมือนอย่างแป้นเนี่ย แป้นก็ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ เราเพิ่งมาเริ่มจะทำกับข้าว เลยอยากให้ทุกคนอ่ะได้เห็นนะคะ ต่อไปใส่กุ้งเลยค่ะ พอกระเทียมเหลืองเราใส่กุ้งเลยนะคะ อย่าให้กระเทียมไหม้ค่ะ อันนี้คือเราจะให้กุ้งเขาเด้งๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยแครอทนะคะ อ่ะ ใส่วุ้นเส้นไปเลยค่ะ หรี่ไฟนิดนึงค่ะ ตามด้วยปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอย ซอส ถั่วเหลือง แล้วก็ซีอิ๊วค่ะ เท่านี้เองค่ะ เค็มๆหวานๆนี่เค็มๆหวานๆนะคะ สีสันเขาจะได้จาก สีสันเขาจะได้จากกุ้งนะคะ กับแครอทนะคะ ไม่ต้องเติมซีอิ๊วดำแล้ว เพราะซีอิ๊วที่เราใส่มันก็ดำอยู่แล้วนะคะ อ่ะ โอเค เปิดไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยต้นหอมกับขึ้นช่ายเลยค่ะ คนเลย เสร็จแล้วปิดไฟเลยค่ะ ตักใส่จานเลย เสร็จแล้วง่ายไหมคะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้ง เห็นไหมคะ มีทั้งผักมีทั้งกุ้งด้วยนะคะ น่ากินไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบนี่ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แป้นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้ เพราะมันง่ายจริงๆ กดแชร์ไปด้วยนะคะ ไปกินข้าวกันเลยค่ะ